สวัสดีครับผม Meng นะครับเช่นเคยวันนี้เรามา เรียนรู้เกี่ยวกับการ หาความต้านทานภายในวงจรชนิดต่างๆก็จะมีวงจร1อนุกรม2ขนานแล้วก็3ผสมนะครับ มาดูวงจรแรกกันเลยวงจร ตัวต้านทานการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมนะครับเราจะหาความต้านทานยังไง สูตรมันมีอยู่ว่า RT เท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง Rn อันนี้คือสูตร ก็คือเรามี R ต่ออยู่ในวงจรกี่ตัวแล้วก็เอามาบวกด้วยกันให้หมดนะครับ มาดูตัวอย่างวงจรกันได้เลย นะครับวงจรอนุกรมวงจรที่1สมมุติว่า มี R อยู่3ตัวในวงจร R1 เท่ากับ220 โอห์มนะครับ R2 เท่ากับ500 โอห์ม R3 เท่ากับ1กิโลโอห์ม อยากทราบว่า RT เท่ากับเท่าไหร่ จากสูตรเมื่อกี้นะครับ RT ก็จะเท่ากับ R1 ก็คือ220 โอห์ม บวกกับ R2 500 โอห์ม บวกกับ R3 ก็คือ1กิโลโอห์มหรือ 1,000 โอห์ม โอเค บวกกันแล้วได้ประมาณ 1,720 โอห์ม หรือ 1.72 กิโลโอห์ม นะครับ จริงหรือเปล่าเราคำนวณถูกหรือเปล่าเราก็ ลองเอาตัวต้านทานจริงๆนะครับมาวัดให้ดู นี่ตัวต้านทานเราจะต่อตามรูปวงจรเลย ก็คือ R1 เท่ากับ220 โอห์ม ตัวนี้นะครับ220 R2 500 โอห์ม 500 โอห์ม R3 1 กิโลโอห์ม เราจะใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดนะครับ โอเคตั้งไปที่ย่าน 2K RT เท่ากับเท่าไหร่ ประมาณ 1.711 นะครับ เราวัดได้ 1.711 กิโลโอห์ม แล้วค่าที่เราได้จากการคำนวณก็คือ 1.72 กิโลโอห์มนะครับ ใกล้เคียงกัน เพราะว่า ตัวต้านทานที่นำ มาวัดเนี่ย มันเป็นแถบสีที่ 4 ก็คือบวกลบความผิดพลาด 5% นะครับ ต่อมา วงจร ตัวต้านทานที่ต่อกันในลักษณะของการ ของ ในต่อขนานกันนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 สูตร สูตรแรกก็คือในกรณีที่ ตัวต้านทานต่อขนานกัน 2 ตัว สูตรก็จะมีอยู่ว่า RT เท่ากับ R1 คูณ R2 ส่วนด้วย R1 บวก R2 ในกรณีที่มีตัวต้านทานขนานกันแค่ 2 ตัวนะครับ ตัวอย่างเช่น มีตัวต้านทาน 1 ตัวที่ 1 วาดรูปก่อน ขนานอยู่กับตัวต้านทานตัวที่ 2 ให้ R1 เท่ากับ 1K โอห์ม R2 เท่ากับ 500 โอห์ม อยากทราบว่า RT เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็เอาสูตรนี้มาใช้เลยครับ ก็แทนค่าลงในสูตร RT จะเท่ากับ R1 ก็คือ 1K โอห์มหรือ 1,000 โอห์ม คูณอยู่กับ 500 โอห์ม ส่วนด้วย 1,000 บวก 500 จะได้เท่ากับ 500,000 ส่วน 1,500 คำนวณเสร็จสับปุ๊บจะได้ประมาณ 333.33 โอห์มนะครับ มาดูซิว่ามันจริงหรือเปล่า นี่นะครับ R1 1K R2 500 โอห์ม ต่อในลักษณะขนานกันแบบนี้ นะครับ เราก็จะมาวัดว่า RT ได้เท่าไหร่ เหมือนที่เราคำนวณได้ไหม ได้ประมาณ 335 โอห์มนะครับ ถือว่าเราคำนวณถูก อันนี้เป็นสูตรของตัวต้านทานที่มี สูตรที่มีตัว R ขนานกัน 2 ตัวนะครับ ต่อไปถ้ามันขนานกันมากกว่า 2 ตัว เราจะใช้อีกสูตรหนึ่ง ก็คือ 1 ส่วน RT เท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 บวก ไปจนถึง 1 ส่วน Rn ก็คือบวกไปเรื่อยๆ มีขนาดกี่ตัวก็บวกไปเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างที่จะเอามายกให้ดูก็คือ ตัวต้านทานขนานกัน 3 ตัว RT เท่ากับเท่าไหร่ R ตัวที่ 1 R ตัวที่ 2 R ตัวที่ 3 อันนี้ RT นะครับ R1 เท่ากับ 220 โอห์ม R2 เท่ากับ 500 โอห์ม ส่วน R3 เท่ากับ 1 กิโลโอห์ม แทนค่าลงในสูตร จะได้ RT เท่ากับ 11 ส่วน RT เท่ากับ 1 ส่วน 220 บวก 1 ส่วน 500 บวก 1 ส่วน 1,000 เท่ากับ 1 ส่วน 220 0.00454 บวกกับ 1 ส่วน 500 0.002 บวกกับ 1 ส่วน 1,000 เท่ากับ 0.001 นะครับ พอบวกกันปุ๊บ จะได้เท่ากับ 0.00754 นะครับ ก็คือ 1 ส่วน RT เท่ากับตัวนี้ แล้ว RT เฉยๆเท่ากับอะไร RT เฉยๆจะเท่ากับ 1 ส่วน 0.00754 ประมาณ 132.62 โอห์มนะครับ ทีนี้เราก็มาวัดดูเช่นเคย จากวงจรนี้ก็จะมี 220 โอห์ม 500 โอห์ม แล้วก็ 1 กิโลโอห์ม 133 นะครับ ที่วัดได้ ต่อไปจะเป็นวงจรผสม ก็คือตัว R ต่อในวงจรต่อทั้งขนานและก็อนุกรมในวงจรเดียวกัน ซึ่งการคำนวณเราจะมาดูที่รูปแบบของวงจรก่อนว่าต่ออะไรยังไง ถ้าสมมุติมีอนุกรมเราก็ใช้สูตรอนุกรม ถ้ามีขนานเราก็ใช้สูตรขนาน ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ สมมุติว่ามีรูปอยู่หนึ่งรูปเป็นรูปวงจรดังนี้ ให้ R1 เท่ากับ 500 โอห์ม R2 เท่ากับ 1 กิโลโอห์ม R3 เท่ากับ 4.7 กิโลโอห์ม R4 เท่ากับ 2.2 กิโลโอห์ม แล้วก็ R5 เท่ากับ 220 โอห์ม R6 เท่ากับ 1 กิโลโอห์มนะครับ แล้วเราจะแยกยังไง ให้ดูจากฝั่ง ขวามือนะครับ ไปทางซ้าย สังเกตว่าฝั่งขวามือจะมี ตัว R ที่ต่ออนุกรมกันอยู่ นี่ครับ นี่ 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 ก็คือ R2 ต่ออนุกรมกับ R3 แล้วก็ R4 ดังนั้นตรงนี้เราใช้สูตรอนุกรมได้เลย ก็คือ สมมุติให้ผลรวมตรงนี้เป็น RT1 นะครับ ก็จะเท่ากับ R2 1,000 1K ก็ได้ 1K โอห์มบวกกับ R3 4.7 K โอห์ม บวกกับ R4 2.2 K โอห์ม ได้เท่ากับ ประมาณ 2.2 บวก 4.7 บวก 1 7.9 กิโลโอห์ม เพราะฉะนั้น เราวาดรูปใหม่ นะครับ เราได้ค่า 7.9 นะ กิโลโอห์ม ฉะนั้นวาดรูปใหม่จะได้เป็น คือ พอเราอนุกรมมาแล้วเรารู้ความต้านทานตรงนี้ จะได้รูปใหม่เป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็ RT1 จะเท่ากับ 7.9 กิโลโอห์ม ครับ ต่อไปเราก็พิจารณาอีกจากรูปฝั่งขวา จะเห็นว่า R5 กับ RT1 มันขนานกัน ซึ่งมันขนานกันแค่2ตัว ฉะนั้นเราจะใช้สูตร ขนานกัน2ตัวนะครับ ก็คือ RT เท่ากับ R1 บวก R2 ส่วน R1 คูณ R2 บวกกับ R1 บวก R2 นะครับ จากสูตรแล้วก็มาแทนค่าเลย RT สมมติให้ตรงนี้เป็น RT 2นะ เท่ากับ R1 ก็คือ R5 220 คูณกับ 7.9 คูณ 10 กำลัง 3 ส่วนด้วย 220 บวกกับ 7.9 คูณ 10 กำลัง 3 จะได้เท่ากับ ข้างบนจะได้ 1,380,000 โอห์มนะครับ ส่วนข้างล่างจะได้ 8,120 โอห์ม หารกันเสร็จสับ จะได้เท่ากับ 214.03 โอห์มนะครับ วาดรูปใหม่ เรายุบอันนี้เข้าด้วยกันนะครับปึ๊บวาดรูปใหม่จะได้เป็น ตัวนี้ RT2 เท่ากับ 214.03 โอห์ม ทีนี้เหลือแค่นี้แล้ว จะเห็นได้ว่า มันอนุกรมกันอยู่ ดังนั้นให้เราเอา มาบวกกันได้เลย ค่าเอามาบวกกันได้เลย ก็คือ RT จะเท่ากับ 500 บวก 214.03 บวกกับ 1,000 จะได้เท่ากับ 1,714.03 โอห์ม หรือ 1.714 กิโลโอห์ม จากที่เราทำมาทั้งหมดทั้งมวล เราจะมาต่อวงจรนะครับ แล้วก็วัดค่าดูว่ามันได้ตามที่เราคำนวณหรือเปล่า เริ่มต้นจาก R1 นะครับ R1 เท่ากับ 500 โอห์ม R2 ที่เราบอกไปแล้วก็คือ 1K โอห์ม R3 คือ 4.7 กิโลโอห์มนะครับ R4 2.2 K R5 220 โอห์ม R6 1K โอห์ม โอเค ต่อตามภาพ แล้วก็เอามิเตอร์มาวัดเช่นเคย ได้ค่าประมาณ 1.7 กิโลโอห์มนะครับ เห็นไหมเราคำนวณได้ 1.714 วัดได้ เท่ากับ 1.7 กิโลโอห์มนะครับ บวกลบ 5% สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการหาตัวต้านทานแบบ อนุกรมขนานแล้วก็แบบผสมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ